เมื่อวานก็ว่างหน่อยได้แต่งหญ้าแต่งอะไร
วันนี้เรามาดู
วันนี้ฝนตกสิ
มามาตรงนี้สิ
เฮ้ยนี่ให้มันกิน
เปลี่ยน
ชะมด
กาแฟเหมือนกับนี่เลยต้นน้ำกาแฟ
กาแฟขี้ชะมดที่กระบี่
ครับ แต่ก่อนมามันยังไม่
ยังโล่งๆยัง
ครับ มาดูนี่
ครับยังไม่เป็นสวนอย่างนี้
ต้นไม้ยังไม่เยอะ
อื้อหือ
ดูครับ
เพราะว่าต้นต้นไม้
กลิ่นมันเหมือนเหมือนใบเตยครับ ตอนที่เดินเข้า
อายุ
เฮ้ยนี่
มา
เจ็ดแปดเก้าประมาณนั้นแหละเพราะว่ามัน
มีทุกอันเหรอมันอยู่เอามันอยู่ขนำข้างบนเหรออยู่คอนโดเหรอ
กลิ่นกลิ่นขี้มันอ่ะพี่
ทางรอด
เออกลิ่นขี้เหมือนใบเตยเลยอ่ะ
กลิ่นขี้จะเหมือนใบเตย
ทางรอด มันเกินทางรอดนั่นนี่
เดือดร้อน
คือแรกก็นึกว่าปลูกใบเตยรอบๆที่จริงกลิ่น
เอ้ยน้องเอ้ย
กลิ่น
เช็ดนะน้องชะมดเช็ด
นี่
พ่อรวยยัง
เขาจะให้กินกาแฟเนาะ ในถ้วยกาแฟด้วย
เดี๋ยววันนี้เราจะมากินขี้ชะมดนะครับ
ที่บอกว่าตัวชะมดเช็ดเนี่ยเอาไป
เจ็ดคนละตัวกัน อันนี้ข้างลาย
โอ้ เยอะมากน่าจะประมาณสามสิบตัวอยู่ในเนี้ย
มันไม่ดุอ่ะพี่ไม่ดุไม่ดุไม่ดุครับแต่อย่าไปแย่กัดจริง
ต้องจัดจริงด้วย
อ๋อมันกัดอีก
ตัวมันมีตัวปล่อยอยู่ตัวหนึ่งตอนนั้นมันเป็นแผลน่าจะ โดนเพื่อนกัดแล้วผมก็แยก
ไม่ยังไม่เพิ่มนะเท่าเดิม
อืม นี่มัน
เพิ่มเพิ่มน่าจะมาน่าจะสิบห้า
มันนอนอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สิบห้าตัว
นี่ตัวเล็ก
ห้าตัวสิบห้าตัวคือลูกลูกที่เกิดที่นี่
นี่นี่ใช่ไหมที่ใส่ที่ให้คนกินนี่ใช่ไหม
ครับเพราะว่ามันกินกาแฟครับหมดเลยได้ขี้ลงข้างหลัง
อย่าเอานิ้วแหย่เข้าไปกัดอย่างเดียวนะครับ
อันนี้เอาไปแล้ววันนี้
วันนี้ยังไม่เก็บเลยนี่ปีนี้กาแฟยังไม่เริ่มสุกเลย
นี่เยอะมากครับนี่
โอ้ยไม่ยังไม่ได้กินเหรอ
ยัง
แต่ละตัวสี
เอาละ
ตอนนี้ประมาณ
ไม่เหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวเขากินอะไรช่วงนี้
ก็กินกินกล้วยกินข้าวกินอาหาร
นี่ อันนี้ก็อยู่ใน ในถังนะครับก็นอน
น่าจะปีนี้น่าจะติดปลายปลายพฤศจิกามั้งเพราะกาแฟมันยังไม่เริ่มสุกเลย
โอ้โหแสดงว่ามานี่กินกาแฟธรรมดาสิ
นี่
มีมีเก็บได้ครับมี
อ่าไม่ได้เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ลูกสาวมา
ต้นกัน
มาเก็บกาแฟเอาไปให้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเสริมมาก็ได้
น่ารักนะชะมด
นี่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 
ไม่ดูแล้วมันเหมือนไม่ดุร้ายอะไรเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้ที่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ลูกสาว
ไอ้ตอนตอนเขาถ่ายเอาไอ้ตอนเขาถ่าย
ใส่น้ำใส่น้ำ เดี๋ยวก็ให้มาเก็บใส่ตะกร้ามันมีตะกร้าเล็กๆอยู่
ถ่ายแล้วเอาไปให้
แล้วก็มันมีต้นกลางหลังที่เยอะอยู่
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
คอนเซ็ปต์เนี่ย คอนเซ็ปต์จริงๆของเรื่องเนี่ย
โรงเรือน
สามสิบ ยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย
อันนี้คือโรง
ก็จะคิดจะไปดาว
การเลี้ยงชะมดนะครับ
เราก็บอกว่ายังไม่ไปดาวอังคารเพราะเบิร์ดดาวอังคารไม่มีนะอะไรเงี้ยให้ให้เด็กให้เด็กมันรู้สึกว่า
ไอ้ยา